นี่คือแมปที่ผมสร้างขึ้นเพื่อให้น้องๆได้ท้าทายศักยภาพของตัวเอง หากพวกเขาชนะรับไปเลยขวัญรางวัลปีใหม่จำนวนเงินปริศนา แต่เป็นหลักร้อยอย่างแน่นอน บางด่านอาจจะต้องใช้ความคิดที่ซับซ้อน บางด่านอาจจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หรือบางด่านอาจจะต้องใช้ความสามัคคี หรือบางด่านอาจจะต้องคิดพิจารณาจริงๆก่อนลงมือทำ หรือบางด่านอาจเป็นปริศนา หรือบางด่านอาจจะเล่นกับจิตใจของผู้เล่น เรามาดูกันว่าน้องๆจะสามารถเอาชนะความกลัวของตัวเองและจิตใจของตัวเองได้อย่างไร ร่วมให้กำลังใจน้องๆในคลิปนี้กันครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่กันใน Minecraft แต่ว่าก็อย่างที่อธิบายในคลิปคร่าวๆแล้วกัน ไปลุยกันเลย
เคนพี่แนะนำเราเว้ยให้เราเดินอย่างเดียวเว้ยถ้าเกิดเราวิ่งเราจะเหนื่อยเราจะวิ่งเฉพาะตอนที่จำเป็นเท่านั้น
โอเคพี่แต่ผมจะอ่านป้ายไว้ให้ทุกการก่อนพี่
อ่านไปก็ดีนะ
การตัดสินใจที่ผิดพลาด นำไปสู่การเล่นที่ยากมากขึ้น
คุณออกดิเคน เคนเหยียบกล่องแล้วเหยียบไห ทุบไหออกก่อนถ้าขึ้นไม่ได้โอเคได้
จะนับบล็อกดู1 2 3
โอ้ถึงชิวชิวชิวเคน โอ้
อยู่ๆก็หลุดดิ และเสียงก็เงียบไปเลย
ไม่มีอาหารนะเราออกก่อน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 ไหม
เคนมาตีมาตีพี่แทงอยู่ เคน โอ้โห
ผมแม่งแตกไปแล้ว เลือดผมมีแค่หนึ่งอะพี่
โอเคได้เวลาตายฮะ โอ้โหแม่งเยอะจัดอะ
เยอะจริงเยอะจริงเราต้องเอาทอนมาปักแล้ว เชี่ยในตัวผมมีไฟนี่หว่าลืมวางเลยที่กล่องอะ
เคนรีบมากูจะตายแล้ว
ไม่ได้
โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมครั้งนี้เราตายเร็วขนาดนี้วะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ยากแต่มันเยอะมากเลย
น่ารำคาญมากกว่า โอ้แล้วมันออกมานี่แล้วคือเหี้ยอะไรเนี่ย
มันอยู่เต็มหน้าประตูเลยพี่
โอ้โห โอ้โหแล้วมันหันมาแล้ว ออกไป เคนเข้าไปได้ไหมถ้ามันไม่สนใจเคนเข้าไปเลย
ในดาบในดาบเอาดาบมาเอาดาบ
อ้าว ตายเร็วจัดอะเดี๋ยว
หาของก่อนหาของก่อน
เย็น yes spider phobia มึงมีโล่มีเหี้ยอะไรขนาดนั้นมึงยังตายอีกถามจริง
มันมีตัวอะไรกัดข้างหลังไม่รู้มันเยอะมากเลยพี่ ตอนแรกก็เล่นง่ายขึ้นแล้วพี่
โอ้ยเหี้ยกันกูไม่มีอาหารนะกูหิวเลือดไม่ได้มีเลือดอยู่ครึ่งเดียวเคนรีบเข้าไปเอาของนะ
ผมเอาแล้วมันมีแค่เนี้ย
ไหน
แค่นี้พี่เนี่ย ที่แค่เนี้ย
เคนทิ้งอาหารมาหน่อยมีไหม
เนี่ยพี่อาหารผมมีแค่เนี้ย
โอ้กูถามไม่มีเนื้อเลย
มันมีซอมบี้ด้วย
นั่นแหละที่ทำให้มันยากเคนเลือดเท่าไหร่
4 ครึ่ง
เคนมาเอานี่ไปเก็บไว้กับเคนก่อนเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปเสี่ยงดู ตรงนี้มีอันนี้อีก โอ้ตรงนี้มีตรงนี้มีหีบโอ้ดีเลย
เคนยืนรอเหรอ
นั่นก่อนเคนเดี๋
ยืนรอเดี๋ยวเปิดตาย
โอเค
ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ แป๊บนึงรับแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป โอ้พี่ให้ดาบเหล็กมางี้ผมสามารถ end game ได้เลยเนี่ย
อ้าวต้องลองดูว่าจะ end game ได้จริงหรือเปล่าของเยอะขึ้นแต่ก็ยากขึ้นนะ ก้มลงไปดูก่อนโอ้ โอ้แมงมุม
โอ้มันเยอะจริงเลย ไม่เป็นไรพี่ผมไปรีอาหารมาแล้ว
เข้ามาทำเพี้ยอะไรเนี่ย
ผมตายหน้าประตู
โอ้แต่อันนี้พี่ภูมิแม่งใจดีจริงนะให้เนื้อมาด้วยสงสัยรู้ว่าเราไม่ลื่นเลยน้อยอะไม่น้อยไอ้เหี้ยตายไป3 รอบแล้ว
จริงแต่ว่าเขาให้เนื้อมาก็ดีนะดีกว่าขนมปังนะ ว่าแต่โคมไฟเราหายไปไหนวะพี่ผมมีโคมไฟอยู่นี่หว่า
มึงรีบๆทำอะไรสักอย่างก่อนกูจะตายหา รีบๆหาปุ่มรีบๆออกไปเราได้ของสำคัญแล้ว
ปุ่มพี่เอาเลยมันหาปุ่มหรือเปล่า จะแตกแล้วเนี่ย
เอาจะแตกแล้วเหรอเสร็จเร็วจังอะ
แตก
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย เด็กแมงมุมเวร
คนที่เขากลัวแมงมุมเขา เล่นแมงมุมแทนแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
เขาใช้ความกลัวของเขามาเล่นกับเราอีกรู้ไหมเราเป็นใคร
ไปพี่ไปผมเจอปุ่มแล้วไอ้มัน slow motion จังเลยวะ
เขียนรีบมาเลยมึงไม่ต้องเปิดแล้ว เอาไอ้ฟัด
วางผิดที่
แม่งวางยังเหี้ยเลยเมื่อกี้ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอเคมีกอดท้องด้วยครับ
นี่แล้วเขามีรถทัวร์อย่างเยอะ
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยเขียนหาคำตอบดิเขียนต้องเอา272เดี๋ยว272คูณ2ก่อนแล้วค่อยบวก456เดี๋ยวนะอันนี้เป็น 7 7 2 14 500
โอ้พี่ผมเขาเปลี่ยน puzzle ใหม่หมดเลยดูดิ
0โอเคแป๊บนึงมันมีอยู่สองบานนะคืออันนี้กับอันนี้เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน544แล้ว544แล้ว0โอเคโอเคบานนี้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 เคนเข้าไปดิเคน
เราไม่ขี่รถเหรอ
ขี่ดิ เออไอ้เหี้ย
เออ
เอ๊ะ
เอาบัตเตอร์กองเออ
เนี่ยคือเหี้ยเลยเนี่ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยคนนึงกูเจอกล่องไม่มีเหี้ยเลย
ผมเก็บไปแล้วไงพี่
โอ้ยเอาเหี้ย
<laughs> กลับมาที่เดิม
เจ็บเก็บ
<laughs> เจ็บเยอะ
อู้อันนี้แย่จริงอันนี้แย่จริงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวน้องเคนเข้าไปก่อน
วอร์เดนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันมาเป็นพวงเลย
โอ้โหเฮ้ย โหไอสัตว์แม่งเอาไปหมดเลยนี่ว่ะ
<laughs>
ไม่มีอาหารเลยอะใครจะไปตรวจสอบกันไปเลยพี่
โอเคเอาไว้คราวถ้าเกิดตายคราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยตรวจสอบ
เพราะเลือดเราไม่น่าพอดูจากทางแล้วมันน่าจะเสียหัวใจเยอะ พี่มิโลมาช่วยด้วย
อะไรวะบางกล่องไม่ได้ถูกซ่อนแต่ถูกเมิน โอ้ยเชียโทษ
เอ้ยมีอีก
สัตว์กวนตีน
เฮ้ยพี่ขอเนื้อหน่อยถึงแม้จะเป็นเนื้อพวกมันผมก็จะกิน ผมไม่มีอะไรแล้ว
โอเคเอาพวกมันไป อุ้ยเฮีย
เฮ้ยไอชาวบ้าน
เฮียแม่งกูตกใจหมดไอ้ห่าเอ้ย
มันยังเยอะเลย
เป็น spawner เคียนทุบดิ
ถูกพี่มีนี่ โอ้ยหิวหิวหิวผมเจอไก่ตายซะ มันมีแต่ทองมันไม่มีของกินอ่ะ
พวกคุณรู้ไหมครับพวกคุณกำลังอยู่ในมุมกล้องนะครับเวลาพวกคุณพูดอะไรพวกคุณระวังด้วยนะครับ
ไอ้ขอโทษนะครับ ผมพูดผิดนะครับผมผิดไปแล้วครับขอโทษครับ
<laughs>
เอาแล้วพี่มีปัญหาเลยครับเอาไหมครับ
เฮ้ย นักเลงเกิน
คำพูดโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
เคนมึงไม่ต้องวางบ่อยขนาดนี้ก็ได้
ผมขี้กากอะดีก็ต้องทำอย่างไรพี่
ไอ้เหี้ย
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
เหี้ยนี่กวนตีนจัง
ตอนนี้พี่ผมกดผิดผมจะใส่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยแม่งตีกูตูดสั่นเลยอะได้ลูกธนูมา32เราอาจจะเจอธนูก็ได้
เฮ้ยแย่แล้วอันนี้ไม่มีป้ายบอกอันนี้ถือว่าคนสร้างเขาเกลียดเรานะพี่
ก็ห้องเดิมมันแหละ ก็เขียนอยู่ป้ายว่าระวังโดนหลอก ต่อไปก็สู้ๆแล้วกันนะ
อุ้ยเหี้ย เอ้า เหี้ย
ไม่ใช่คนเปิด ไม่ใช่คนเปิดก่อน
เคนเอาของมาด้วยเคนมึงไม่ขึ้นน้ำหรอก
เอามาแล้วเอามาแล้วเอาถอดมาเต็มเลยพี่
โอเคสวยพี่ครับที่เหยียบมาไว้เผื่อเราอาจจะรีบไปเกิน เออนั่นดีใครเลยวะ
เผื่อแลกของเผื่อแลกของ
มันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตแน่นอน
อ้าวนี่ไงมีละวางละ โอเคนกูรู้แล้วมีประโยชน์ยังไง นี่ไงเคน enchant ประสิทธิภาพ เราขุดประตูได้แล้ว
ไม่มีอาหารเลย
เคนรีบมาเร็วเคน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งร่วง ไอ้เหี้ย
เดินไปเขาก็เจอกับอะไรบางอย่าง ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก
โอ้โห
พี่เห็นนั่นวะผมเห็นนะแต่มันโคตรไกลเลย เดี๋ยวนะพี่
เอาโลไกลพังไว้
โอ้โหคิดว่าจะให้โลอันใหม่
ไอ้
แม่ ไม่มีหายเลย กูชนเกียร์
เอาจริงๆน่าจะเป็นการที่พี่ลืมใส่มากกว่ามั้ง
อันนี้คือ รอขับเหรอพี่
กลัวไม่มีทาง ลืมพี่แกตั้งใจไม่ใส่ไอ้สัสเฮ้ยเคนกูแม่งดาบ netherite เอาเลย
แต่พี่ขำเหมือนพี่รู้นะพี่ โอ้โหไอเราก็สร้างตั้งนาน
เคนมาวางปุ่มนี้น้อง เปิดเลย
ยาโชคร้าย โอ้ทำไมมีแต่ยาโชคร้ายมันทำอะไรได้เนี่ยพี่
กูรู้แล้วมันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตตอนนี้มันยังไม่มีประโยชน์
แต่หลายขวดเลยนะพี่
โอเคเคนเราจะไอ้สัตว์ประตูส้นตีนขุดเลย
เออพี่ก็มีที่ขุดนี่หว่า
เดี๋ยวเคนเอาปุ่มมาด้วยเคน โดนกูเกลียด มาให้พี่ต่อทางเสร็จก่อนแล้วค่อยมามือมึงชอบลั่นนะไอ้เหี้ย
จำไว้กองสีม่วงคือกองหลอกลวงผมแม่งยังเด่นแม่งไม่มีหาเลย
jikinose ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเขาเยอะจริงๆสมกับเป็นชายที่มาจากอนาคต
ก็ขึ้นชื่อว่ากล่องหายาก
พี่อย่าเคี้ยวมันฝรั่งเยอะนะเดี๋ยวหน้าเรียมคนคนนั้น จะหมดระวัง
เช่นหายหมดอะมีอีกไหม
นู่นนะพี่ นู่นนะ อ๋อพี่ผมรู้แล้วทำไมพี่ภูมิเขาถึงให้แบบเศษของเศษอะไรมาทำไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ
น่าจะเอาไปให้แบบเอาทองหรือไม่ก็เอาพวกแร่พวกนี้มันเอาไปคราฟเป็น slab ได้ไม่ slab ดิเขาเรียกอะไร ไอ้ที่มันเหยียบแล้วเป็นสวิตช์อะ
ใช่ใช่ใช่มันคือสวิตช์เยอะ
โอ้พี่ผมว่าด่านข้างล่างไม่น่ากลัวจริงว่ะพี่ดูข้างพี่ดูดีมันมี skeleton ขี่ม้าด้วย
นี่ไงเคนนี่ไงเห็นนี่ไหมกูว่าแล้วเชียวกุญแจเฮียเนี่ย โอเคเป็นอันไหนวะอันนี้ไงโล่ เคนมาเอาโล่ดิเคน โอเคอันนี้จริง เออ
ถือว่าเป็นการรีเลือดที่ดีนะครับ
โอ้
เราได้รีเลือดสักทีนะครับเมื่อกี้เลือดเหลือ3หลอดพอดี
ดีใจตายห่าแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่นั้นหายากนะพี่เราต้องขอบเราต้องแบบต่อหายพยายามนะพี่ต้องใช้หลายบล็อกเลย
ไม่ใช่กล่องหาเอ้ย อันนี้เป็นของแท้ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วลืมบอกน้องอะทีเนี้ย
ประตูแรกด้านซ้ายมือ โอเคสวย
เหมือนผมรู้แล้วอันนี้แน่ๆเลย โอเคมันมีโหพี่ซ่อนได้เนียนมากเลยพื้นแม่ง
แม่งสว่างจ้าเลย
เฮ้ยพี่ของผมขอหน่อย
เคนอันนี้ไปเคน
โล
อันนี้ เดี๋ยวเคนมาเอาดิเคนซอมบี้มัน
พี่ซอมบี้ครับ
เคนเอ้ยมึงมาเอาสักที
เอาไปแล้ว
แล้วก็อันนี้
<laughs> เฮ้ยมัน drop อันนี้ด้วยวะ
ใจเย็น
เคนที่มีอะไรจะบอกเคน
อะไรพี่
ดูต้นไม้ให้ดิมันต้องมีอะไรแน่ๆ
มีอยู่แล้วพี่แต่ว่า โหต้นไม้มันเยอะมากเลย
เฮ้ยมันมองแล้ว
ผมยิง skeleton อยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่กำลังยิง skeleton ให้ตายทีละตัว
ระวัง ระวังนะ
โอเคมันไม่น่าจะมีเคียอะไรแล้วเรารีบหาทางไปดีกว่า
ผมก็ว่าแหละพี่ แต่ตอนนี้ผมเห็นอาหารเต็มเลยอะ นะพอไม่
แล้วก็
หลังจากนี้
มันจะร้องแบบ
พวกเราถึงด่านนี้แล้ว ระบบจะได้ทำการปรับเป็นโหมด กลางวันกลางคืนโดยอัตโนมัติ
เฮ้ยขี้โม้
เฮ้ย พี่ผมงั้นครับเราครับเตียงกันก่อนไหมพี่
เออนั่นดีเนาะ